ยื่นเลยเดี๋ยวเขายื่นถ่ายตอนยื่นก่อน
พี่พี่น้องยังไม่ต้องนั่งนะครับ เดี๋ยวยื่น นี่เก้าอี้ข้างหลังเลย พี่ไปยืนซ้อนข้างหลังเลย ซ้อนซ้อนเอาไปครับพี่น้องเชิญด้านนี้ครับ
ครับ
ผู้อำนวยการคนใหม่พรุ่งนี้ค่ะไอ้วันวันวันที่หนึ่งค่ะ ยื่นยื่นยื่นก่อน
งั้นให้สลัมได้
ค้างไว้ก่อนครับ โอเคขอบคุณครับ
พี่เป็ดต่อเลยเป็ดพี่เป็ด ทีมุกต่อเลยครับ
ค้างไว้ก่อนครับค้างไว้ก่อนครับ
ก็เดี๋ยวจะ
อันอันอันนี้เดี๋ยวเรื่องเครือข่ายสลัมสี่ภาคนี่ก็คงรับไว้นะคะรับว่าท่านจะมาให้ไปนายกแถลง
กับส่วนของ พี มูฟ เนี่ย มีข้อเสนอสามส่วนนะฮะส่วนที่หนึ่งเนี่ย ก็คือส่วนที่ว่าด้วยเรื่องของการ ผลักดัน นโยบายร่วมกับทาง รัฐบาลซึ่งได้แถลงนโยบายต่อรัฐสภาไว้ต่อ สภานิติบัญญัติแห่งชาติไว้กันนะฮะก็คือเรื่องของการ ผลักดันอัตราภาษีที่ดินอัตราก้าวหน้านะครับผลักดันให้มีการจัดตั้งธนาคารที่ดินออกกฎหมายรองรับสิทธิชุมชนการที่จะ นำที่ดิน ซึ่งหมดสัญญาเช่านะฮะป่าสงวนที่หมดสัญญาเช่าจากบริษัททุนแล้วเนี่ยโดยเฉพาะในภาคใต้